ลอยกระทงนะคะวันนี้ก็ เห็นก้มตรงนี้ นี่คือแม่น้ำของเรา เรา จะมาลอยกระทงกัน
ถ้าเราพร้อมแล้วไปชมกันเลย
เนี่ย
วันนี้เรามาหยิบกระทงแล้ว
นี่
กระทงน้ำแข็ง
อันนี้ยังไม่แข็งเลยนะทุกคนอันนี้ยังมีน้ำอยู่
ไหน ไม่เป็นไร
แต่อันนี้แข็งแล้ว
กระทงอีกอันหนึ่ง
อันนี้แช่ไว้ก่อนโอเคไหมคะ
เราไปลอยนี้กันก่อน
เดี๋ยวอันนี้ก่อนลอยอันนี้ก่อน
เย็น
ทุกคนอันนี้คือ
ท่านผู้ชมดูนะครับเราจะแกะ
เราจะมา
กระทงมาแล้ว
อันนี้แกะง่ายนะคะเพราะว่าเราจริงๆเรามัดมาก่อนแล้ว
แกะง่าย นี่เป็นกระทงดอกไม้กระทงใบไม้
เดี๋ ยวให้รางวัลตากล้องนะคะที่แบบว่าทำงานมาให้เราแบบเยอะมากเลยนะคะให้ตากล้องมาลอย
สุขสันต์วันลอยกระทงนะครับทุกคน
แป๊บนึง
มาเดี๋ยวให้นักแสดงถือให้
นี่นะคะตากล้อง
ทุกคนนะคะวันนี้เราก็ตัดมาแล้วนะนี่คือกระทงของเรานะมาถ่ายกันใกล้ๆตรงนี้เลย
นี่กระทง
เอาแล้วนะ ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมานะ
เดี๋ยวกล้องเปียกค่ะเดี๋ยวกล้องเปียก
ตัดฉากไว้ที่กระทงอันถัดไปเลยดีกว่า
เนี่ยค่ะเราหยิบกระทงอีกอันหนึ่งมาแล้วอันนี้เป็นกระทงแบบเปล่านะคะ
นี่เป็นกระทงแบบใส แบบใส
อันนี้มันแตกเป็นรู
ใช่เป็นรูเลย เราจะแกะออกก่อน
มันมีน้ำอยู่แล้วต้องเทน้ำก่อน
เพราะเราทำเพื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้ว
ดูอีกกระทงอีกอันหนึ่งเฮ้ยน้ำเย็นขึ้นนะ
ลองแช่ลงไปก่อน แช่ ได้แล้ว ลอยลอยกระทง
นี่ดูดีๆเหมือนแท็บเล็ตนะคะ
ใช่เหมือนทับเลยเลยทุกคนลอย
ลอยลอยกระทง
กระทง ลอยลอยกระทง เริ่มหักแล้วทุกคนในกระทงน้ำแข็งในนี้เราทำแบบรักธรรมชาติเนาะ
อันนี้นะคะไม่ละ
กระทงมันก็หัก
กระทงอันนี้นะคะก็
ธรรมดา
น้ำแข็งของเราอะแช่ไม่ถึงประมาณชั่วโมงถึงไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงชั่วโมงมันก็เลยแบบว่าเป็นรู
ละลายหมดแล้ว
ช่องอันนี้คือช่องที่ใจร้อนที่สุดเลยว่า
เพราะว่าเราทำแบบอนุรักษ์ธรรมชาติใช่ไหมเราทำเป็นแบบน้ำแข็งพอเวลามันอยู่ในน้ำนานมันก็จะละลาย
อยาก และใบนี้ไม่ใช่ ใบปลอมเลยนะคะอันนี้ใบกะเพรา
ใบกะเพราเนี่ย
กระทงเล็กจัง
เป็นเด็กเก็บกระทงเหรอ
ไม่ใช่ มีเงินไหมเนี่ย ไม่มี คลิปนี้นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ขอให้ทุกคนไม่เจ็บป่วยง่าย
บ๊ายบาย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ